Hello student ยินดีต้อนรับสู่ห้อง Google Classroom นะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นป .6 นะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็น episode 2 ของเรื่อง Future Simple Tense ในตอนแรกนะคะ ในตอนที่ 1 เนี่ย เราพูดถึง usage ก็คือ future ใช้ยังไง ใช้สถานการณ์ไหน แต่ในตอนที่ 2 นี้เราจะพูดถึงโครงสร้าง ซึ่งโครงสร้างเนี่ยนะคะ จะใช้ในรูปแบบของครั้งที่เราพูดถึงโครงสร้างเนี่ยจะต้องพูดว่าประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามนะคะ คราวนี้โครงสร้างแรกที่อยากให้นักเรียนได้ชมนะคะก็คือการใช้ will ค่ะเอามาดูกันค่ะ ในตารางแรกนะคะจะเป็นโครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ subject บวก will บวก verb ช่องหนึ่งนะคะจำโครงสร้างให้ดี เพราะว่าจะเป็นรูปแบบตายตัวในการแต่งประโยคนะคะ โครงสร้างประโยคปฏิเสธ subject บวก will บวก not บวก v1 นะคะ หรือกริยาช่องที่ 1 โครงสร้างประโยคคำถาม will บวกประธาน subject บวก verb ช่องที่ 1 และตามด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะ บวก question mark คราวนี้มาดูโครงสร้างนะคะ ประโยคบอกเล่า I will go เห็นไหมคะ ประธานบวก will บวก verb ช่องที่ 1 โครงสร้างจะไม่หนีเลยนะคะ I will go to school tomorrow. ฉันจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้ You will eat papaya salad tonight. คุณจะกินส้มตำคืนนี้ He will clean the cars next week. เขาจะล้างรถสัปดาห์หน้า อย่าลืมนะคะ ประธาน will กริยาช่องที่ 1 ประธาน will กริยาช่องที่ 1อ่ะ ไปดูรูปประโยคต่อไปค่ะ รูปประโยคปฏิเสธนะคะ เราแค่เติม not นะคะ ใส่หลัง will เท่านั้นเอง I will not go to school tomorrow. ฉันจะไม่ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ You won't eat papaya salad tonight. คุณจะไม่กินส้มตำคืนนี้ อ้าว will not อันนี้เป็น won't ไม่ต้องตกใจนะคะ will not รูปเต็ม won't คือรูปย่อระหว่าง will กับ not นะคะ เด็กๆจำนะคะ ต่อไปค่ะประโยคคำถาม ประโยคคำถามเราก็จะใช้สูตรเดิมก็คือ เราจะย้าย will นะคะไปหน้าประโยคนะคะดูนะคะ Will I go to school tomorrow? ฉันจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้ใช่ไหมนะคะ จากที่เราเดิมเราเห็น I will ตอนนี้เปลี่ยนเป็น will I นะคะ และถ้าเป็นโครงสร้างนี้เราจะตอบ say yes กับ say no นะคะ Yes, you will ถาม I ตอบ you Yes, you will ถาม will ตอบ will นะคะ No, you won't ก็จะมาจากโครงสร้างถาม I ตอบ you ถาม will จำได้ไหมคะ won't มาจากอะไร won't ก็มาจาก will กับ not นะคะ ย่อรวมกัน ก็จะตอบเป็นใช่ไม่ใช่นะคะ อีกสักประโยคนะคะ You will eat papaya salad tonight. คุณจะกินส้มตำคืนนี้ใช่ไหม Yes, I will ถาม you ตอบ I ถาม will ตอบ will เป็น Yes, I will นะคะ No, I won't เช่นเดิมนะคะ won't เป็นตัวย่อของ will กับ not จากรูปประโยคก็คือการตอบใช่ไม่ใช่นะคะ ต่อไปไปดูโครงสร้างที่ 2 นะคะ going to going to เนี่ยนะคะ ก็แปลว่าจะเหมือนกัน อย่างที่เราคุยในตอนที่ 1 ไปแล้วนะคะ ใครไม่เข้าใจดูซ้ำนะลูกนะ Affirmative แปลว่าประโยคบอกเล่านะคะ interrogative แปลว่าประโยคคำถาม negative แปลว่าประโยคปฏิเสธนะคะ มาดูโครงสร้างค่ะ บอกแล้วว่า verb to be บวก going to นะคะ be เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น is, am, are นะคะ กระจายตามประธานนะคะ is, am, are จากนั้นบวก going to บวก infinitive นะคะ ก็คือกริยาคงรูป ประโยคปฏิเสธนะคะ I am นะคะ you are ยังคงเหมือนเดิมเลยนะคะ ประธานตามด้วย verb to be บวก not เพิ่มเข้าไปเท่านั้นเองนะคะ เอา not ใส่หลัง verb to be ตามด้วย going to และตามด้วย verb infinitive กริยาคงรูปนะคะ interrogative ประโยคคำถามนะคะ ย้ายค่ะ ย้าย is, am, are มาไว้หน้าประโยคให้หมด จาก I am เป็น am I you are กลายเป็น are you is he เป็น he is is she กลายเป็น is she นะคะออกจาก she is เนี่ยกลายเป็น is she ขอโทษนะคะ It is ก็เปลี่ยนเป็น is it นะคะ We are เปลี่ยนเป็น are we They are ก็กลับมาเป็น are they ยังคงตามด้วย going to และ infinitive กริยาคงรูปนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูโครงสร้างค่ะ อย่างที่สักครู่ที่เราพูดนะคะ ประธานบวก verb to be นะคะ บวก going to บวก verb ช่องที่ 1 ก็จะเป็น She is going to leave เธอจะไปนะคะ เธอจะออกไป I am going to stay ฉันจะพักนะคะ จะเห็นว่า leave stay jog เนี่ย ทั้งหมดเป็นกริยาที่เราเรียกว่า infinitive นะคะ He is going to jog เขาจะไปวิ่ง jogging นะคะไปดูประโยคปฏิเสธค่ะนะคะ He is not เห็นไหมคะว่าเราเพิ่ม not เข้าไปหลังที่ verb to be และตามด้วย going to. He is not going to jogging to jog ขอโทษค่ะ ก็แปลว่าเขาจะไม่วิ่ง jogging ประโยคคำถามนะคะ เราย้ายมานะคะ จาก he is ย้ายเป็น is he. Is he going to jog? เขาจะไปวิ่ง jogging ใช่ไหมนะคะ ก็จะออกมาที่หน้าตานี้และคำถามจะตอบ say yes, say no ค่ะนะคะวันนี้เนี่ยก็เป็นตอนที่ 2 นะคะ ในเรื่องของโครงสร้างประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามของ verb ของ future simple tense นะคะ อยากให้นักเรียนลองศึกษาด้วยตนเอง จากนั้นลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่คุณครูเตรียมไว้ให้ ลองทำกันนะคะ สู้ๆค่ะ See you later.